เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้เราอยู่ในเกม Kinglegacy ซึ่งวันนี้ปีเตอร์ได้ดาบโยรุมานะทุกคน ซึ่งได้เมื่อคืนเลยนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกๆฮะ ดวงดีเกินไป แต่ปีเตอร์ดวงหมดแล้วล่ะ เพราะว่าได้ครบแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะฮะทุกคน อย่างแรกคุณผู้ชมนะฮะ ต้องมีไอ้สร้อยมีฮอกนะฮะทุกคน แล้วก็ต้องมีดาบโยรุนะฮะ V1 V1 และเราก็ต้องไปตีเรือนะฮะ หาแวนดอลนะฮะทุกคน ซึ่งถ้าเราได้ปุ๊บ เราก็ไปทำโยรุ V2 ได้เลยนะฮะทุกคน ซึ่งโอกาส drop โคตรต่ำฮะ ก็ขึ้นอยู่กับดวงแล้วนะว่าจะได้ดาบดวงดาวหรือว่าจะได้แวนดอลนะทุกคน มาเดี๋ยวเราจะมาโชว์ skill กันเลยดีกว่านะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดก่อนนะฮะ ซึ่งดวงตามันขยับได้นะ ซึ่งดวงตาเขียวก็เปลี่ยนจาก V1 ที่นิ่งๆ ตอนนี้ขยับได้แล้ว เอ๊ะไอตรงนี้เหมือน Legacy Post เลยอะทุกคนดูดิ เนี่ย อันเดียวกันเลย แค่เอาเข็มทิศออก เข็มทิศออกนะทุกคน อันนี้มังกร ดาบยาวทะลุพื้นนะทุกคน กระโดด โอเค ดาบยาวมากนะทุกคน มันใหญ่ขึ้นนะทุกคน ถ้าเดินก็ทำให้ปีเตอร์ปวดหลังเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill Z กันนะทุกคน Winding Slash นะทุกคน อุ้ยว้าวไปฟันน่ะ damage 20,000นะทุกคน PVP ดีไหมสำหรับผมก็โดนยากนะ อ่ะ พี่เบคพาติด <laughs> เขาทำยังไม่เนียนแน่เลย อ่ะ ปึ๊บ ต่อมา skill X นะ Dimension Slash นะทุกคน ถ้ายิ่งไกลยิ่ง damage แรงนะทุกคน โว้60,000เฮ้ย ราคาหัวได้เลยนะเนี่ยทุกคน 60,000นะทุกคน เป็นเล่น ถ้ามันไม่มีฮาคีคือตายแน่นะทุกคน เดี๋ยวผมขอตีลากก่อนนะทุกคน ผมจะโชว์ว่า skill Z นะ มันสามารถตีรวบทีเดียวได้นะทุกคน เดี๋ยวรอมาก่อนนะทุกคน แล้วกด skill Z นะ นี่ เก็บหนึ่งนะฮะ อีกสองตัว อีกสามตัวเกือบตาย อ่ะ ปล่อย skill X โอ้ skill X เก็บสี่ฮะทุกคน damage เป็นแสน เกือบเป็นล้าน อุ้ย กว้างนะทุกคน เป็นเล่น damage เป็นเล่นนะทุกคน ใส่สร้อยคอมีคอคือลากข้างหัวกับโยรุโคตรง่ายนะทุกคน ซึ่งไอ้ดาบนี่นะก็สำหรับผมนะ ฟาร์มดีมากกว่า PVP นะทุกคน ก็วิธีการทำก็ง่ายแต่โอกาส drop โคตรยากนะทุกคน ซึ่งปีเตอร์รู้สึกดวงปีเตอร์น่าจะไม่เหลือแล้วนะ อัปเดตหน้าปีเตอร์น่าจะ ก็คือปีเตอร์ดวงหมดแล้วล่ะทุกคนก็ปีเตอร์ไม่เหลืออะไรละ <laughs> ซึ่งคลิปหน้านะทุกคน เดี๋ยวปีเตอร์ spoil ไว้ล่วงหน้าดีกว่า ซึ่งคลิปหน้านะปีเตอร์ก็จะมาเป็นการรีวิวมุรามาสะ V2 นะทุกคน ซึ่งทำเสร็จพร้อมกับโยรุเมื่อวานนะทุกคน คือเจ้าเกิดกับเรือเกิดนะ ก็เลยปีเตอร์ตีเรือเสร็จปุ๊บได้โยรุ V2 ทำโยรุ V2 เสร็จมาตีเจ้า แล้วก็ได้มุรามาสะ V2 ปีเตอร์ดวงหมดแล้วคราวหลังปีเตอร์ต้องทำบุญแล้วล่ะทุกคน ซึ่งถ้าถามว่าจะทำบุญวัดไหนปีเตอร์ไม่รู้ แต่ที่เรารู้มันขึ้นอยู่กับดวงฮะ สวัสดีครับ